สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับกับช่อง Kak_Gaming เช่นเคย วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Arsenal กันซึ่งครั้งนี้จะเป็นตอนที่ห้าของคลิปนะครับผม
All right, you know what to do.
มาโอ้โหมาอย่างนี้ก็เจอที่ปังปังไม่โดนเอาเอาเอาหลบยังไงเอาเอาอืมได้ตัวหนึ่งสวยงาม
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
มาดิ นี่โดดโดดใช่ไหมตาย มาดินี่ ก็สวย
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
ดีครับอืม ช่วยช่วยกันหน่อย ช่วยกันลุมลุมหน่อย
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
เออ
I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
อือหือไม่ โหมด ที่ว่ามันเป็น โหมดปืนพกแล้วมันเล่น ยาก
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
ถ้าปืนใคร แม่นพอ
I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud.
ศึกนี่มันประชันที่ ความแม่นไงเ อ อหัวแตก
You can have it doubt, not what I'm about.
ไปหนึ่งตัวสวยงาม
Have your loud, it be raining now, I keep making sound, go another round, Bruh.
เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเอือ อือ หือ
Bound, can't stop me now.
เอาดิ เอาดิ แน่จริงเอาคนให้กูลงดิ เฮ้ย เจองี้ นี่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  เฮ้ย ปังเออโอ้โห
Why'd you let that happen?
แล้วแม่งโดนฟันหัวกูอีกไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโดนเอาใหม่ นี่ไงหัวแตกไปตัวหนึ่งสวยงามเฮ้ยเฮ้ยเกือบได้สองเฮ้ยเอาดิ เอาดินัวใช่ไหมสองตัวโอ้โหไอไอนี่เล่นมีด โอ้โห ไอเหี้ยเล่นมีดแล้ว
Happen again.
โอ้โห เอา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 อืมในอีกตัวหนึ่งสวยงามแตกครับ แต่อย่างน้อยก็ตบหัวบินได้ตัวหนึ่งอะวะ เอา เอาดิ เอาดิวู้ได้อีกตัวหนึ่งเว้ย มาดิ เอาเอาเอาเรื่องเปล่า เอาดิกล้าเปล่ากล้าเปล่าเอากล้าเปล่าเพื่อช่วยซ้ำมันหน่อย ตามไปสมทบมันถึงบ้านหน่อย ขอบใจ เอาดิ เอออือหือ ไอ้นี่เล่นมีดอีกแล้ว
Don't let him do that.
โอ้เอะอะก็ลงมีดลงมีด โอเคครับ ถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าแพ้ไปนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าสู่เกมถัดไปเลยครับมา อันนี้จะถือว่าเป็นเกมถัดไปนะครับผมมา
Do this quickly, all right?
โอ้โห แม่งเกมนี้ยากชิบหาย ตอนนี้ก็เหลือสองทีมเท่านั้นมันเล่นง่ายหน่อย ครั้งนี้เราก็ไปที่จุดปะทะเลยอ่ะ อืม เอาดิ อืมเอาไงว่าไง เอา เอาเอ้ย เจอด้านข้าง ขอ ขอซ้ำหน่อย อือตัวแรกสวย อืม นั่นไง เออสองสองอืมเพื่อนช่วยซ้ำให้ขอบใจ ถอยก่อน ถอยก่อน อันตราย อันตราย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซิกแซก เอาดิ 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 กล้าเปล่ากล้าเปล่าเอออืมเพื่อนมันแตกครับ อืม รอบนี้ออกข้างละ อืม ไม่งั้นนี่กูตายห่าไปแล้ว โอ้โห แต่ละคนตบแรงชิบหาย เอาดิ เอาดิ นี่ไงตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งสวย เอาดิ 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 กล้าเปล่า อู้อืออือหือ มาดิ มึงงานนี้มึงระวังเลย มึงกูเก็บสามนะเว้ย อ่ะ เอาดิ เอาดิ ตัวแรก เอา เอาว่าไง เอาอ้าไงโตเก็บสองตัว เออ ไอ้โง่ เอา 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 กูถอยก่อนครับ กูถอยก่อน กูไม่ กูไม่สู้ กูไม่สู้ เอาดิ แม่ง กลับก่อน กลับก่อน เฮ้ยพี่ดีสู้ดีกว่า มาดิเอาเอ้ยหลังเหรออ๋อเพื่อนกูยิงเออไม่โดนว่ะเอาเอาอืออือหือ คมจัดประหลัดบอกของพ่อมึงตายโอ้โหเอาเอาเฮ้ยเออเออเออเอาอือได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งเอาเอาได้ตัวหนึ่งอะว่าไงครับเอางงงงทั้งหมู่บ้านเอาดิเอาดิเอาเอาเอาสองตัวอ่ะสองตัวเออ ดีเพื่อนซ้ำเออความจริงตัวที่สองเพื่อนมันซ้ำนี่ไงขอขอเออสวยหัวแตก
You blew his brains out.
ขี้แตกไปสองตัวแล้วเก็บสามครั้งนี้จะมีเพื่อนมาช่วยนะแต่บอกเลยกูเก็บสามนะ
Nice.
เอาดิเอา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 หนึ่งตัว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 สองตัว สามตัวว่าไงครับโอ้โห กูเก็บสองแต่เพื่อนช่วยช่วยช่วยลุมอ่ะเออสามตัว โอ้โห เพื่อนจะได้คิวแล้ว ช่วยกันตบหน่อย ช่วยกันตบหน่อยเพื่อนช่วยกันตบหน่อย เร็ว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 ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันสวยฆ่ามัน ฆ่ามัน เออ สวยมากเพื่อน ก็ถือว่าเกมนี้ชนะไปนะครับผมผมได้ท็อปสองของห้อง เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เกมสุดท้ายของคลิปเลยครับผมมา อันนี้จะถือว่าเป็นเกมสุดท้ายของคลิปนะครับ ผม
All right, the time's come.
ครั้งนี้เราเป็น
Don't let me down.
ครั้งนี้เราเล่นสองลุมหนึ่งครับผม เราวางเลยครับโหมดเนี้ย ถ้ากูเล่นถนัดเมื่อไหร่มึงรู้เรื่อง เอาดิเอาดิเอาดิอืมตัวหนึ่งแตกหนึ่งมาดิเอานี่เพื่อนลุมครับมา สองหนึ่งได้หมดอ่ะเออครั้งนี้สองหนึ่งได้หมดแล้วรอบเนี้ยเออ หนึ่งหนึ่งได้หมดรอบเนี้ยเอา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 หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่องนี่ไงปั้งนี่ไงสองตัวแตกฮู้ แตกสองว่ะ เอาดิเอาดิงงงงกันทั้งกองทัพมามาหนึ่งสองว่าไงได้หมดอ่ะเออครั้งนี้หนึ่งสอง ครั้งนี้สองหนึ่งสองได้หมดอ่ะเออ เอาดิเอาดิเอาลุงเหรอเอาตีแตกหนึ่งเออ อันนี้แค่สองคนนะเออระวังเหอะเป็นสองลุมหนึ่งเมื่อไหร่อื้อนี่ไงขี้แตกอีกตัวหนึ่งกระโดดนี่ไงได้อีกตัวสวยงามฮู้ บอกแล้วอย่าทำให้กูได้เป็นเปิดสองลุมหนึ่งเอาเอานี่อีได้อีกตัวเออโอ้โหแม่งเอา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 ขอขอขอเอาดิเอาปังเก้าคิวจ้าฮู้ฮู้ ดีว่าครั้งนี้เพื่อนช่วยกันซ้ำอ่ะเออ เพื่อนกูก็โหดใช้ได้นะเว้ยเออเอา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 ดิเอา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 เอาไม่โดน ขอ ขอ ปังปังสองตัวแตกวู้ นี่ไงเผาขนก็เอาวู้ สิบเอ็ดคิวแล้วรอบเนี้ย อย่าทำให้กูได้สิบห้าคิวแล้วกันไม่งั้นเป็นที่หนึ่งของห้อง เอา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 ดิเอาดิเอาเปล่าเอาดิเอาเปล่าเอาเปล่าเอาดิเอาดิอื้อหือ มึงกระโดดตกเหวตายหรือถามจริงโง่ แม่งต้องรออีกตั้งนานนะกว่าจะได้เอาดิเอาดิเอาเปล่านี่ไงได้อีกตัวหนึ่งได้เม็ดหนึ่งได้เม็ดหนึ่งขอขอ โหลดอยู่โหลดอยู่นี่ไงได้อีกตัวหนึ่งฮู้ไปซะก่อนไอ้สัตว์เนี่ย นี่ไงได้ตัวหนึ่งอ่ะเออไอ้น้องว่าไงไอ้สัตว์เอาดิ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 แตกตัวหนึ่งฮู้ แตกสองหลายตัวละ ครั้งนี้ตีสองลุมหนึ่งแล้วรอบเนี้ยอืม ทั้งตะกี้เนี่ยหนึ่งลุมสองอันนี้สองลุมหนึ่งจ้ะ ของตัวเขาจะลุมพวกคุณอย่างเดียวอะเออไงนี้เสร็จกูรอบเนี้ย โอ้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 ยหืม ลายไม่เบานี่นาลายไม่เบานี่นารู้เรื่องรู้เรื่องลายไม่เบานี่ ยิงผิดจังหวะเอาดิเอาดิ วู้ วู้สองตัวแตก โอ้เอาดิเอาดิเอาดิอีกนัดเดียวอะเออสองตัววู้ฮู้ top one วู้ฮู้ top หนึ่งของห้องเว้ย ร้องลั่นทั้งหมู่บ้าน ก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่นะครับและสำหรับที่นี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ